ความหลังอยู่ที่นี่เยอะมากไม่เหลือแล้ว ปิดหมดแล้ว ร้านชาตอนนี้ตอนนั้นยังไม่เปิดนี่เปิดแล้ว โอ้ยประตูนี้เลยที่เรียนเสร็จแล้วแอบโดดเรียนมานั่งคุยนั่งสูบบุหรี่อีไม่ได้สูบหรอกกับเพื่อน ตรงนี้เลย นี่ตรงนี้ Third Street Promenade เลิกเรียนโดดเรียนกินเหล้าเข้าช้า ทุกอย่างตรงนี้หมดแล้วเดินไปโรงเรียนตรงนั้นที่ถนนสอง ตรงนั้นทะเลซานตาโมนิกาบีช แล้วตรงนี้เป็นย่านช้อปปิ้งเธอดูนี่ โรงเรียนฉันคือหรูหราไหมอยู่ตรงกลางสถานที่เหล่านี้ คิดถึงสมัยก่อนมาก ก็ปิดไปแล้วอ่ะเนาะทำไงได้ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวแล้วกัน ก็ขอส่งท้ายนะ พูดเลยว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าสำหรับวงการช่างทำผมเมืองไทย เพราะว่าไม่ใช่แค่เมืองไทยที่อเมริกาด้วย เพราะว่าโควิดเนี่ยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนหมด โรงเรียนสอนทำผมก็ถูกปิด ช่างทำผมก็ไม่มีอาชีพ หลายอย่างมากอะ่ะ ก็ขอลาไปแค่นี้แล้วกันเลยเดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่ อ่าอีฟพามาดูร้านอาหารร้านโปรดตอนสมัยเรียนหนังสือ <coughs> ชื่อร้านเลมอนเนดมันจะเป็นร้านสลัดบาร์ด้วย น่ากินมาก เดี๋ยวให้ดูอาหารเป็นอะไรบ้างนะ นี่บรรยากาศ
They drink.
อือฮึ
Thais will go crazy for it.
Well made นี่ต้องยอมให้เขานะที่นี่ที่เซลตัวละสองบาท it's two dollar ninety nine.
Yeah, and ten dollars inside. It's samples. You want to look?
Oh my god, no.
We have time.
<laughs> You never have this.
Take a look. You might see something you like.
แต่ดีนะที่นี่แถวเนี้ยคนใส่หน้ากากกันเห็นไหมโควิดก็ทำให้คนเปลี่ยนใส่ไม่ใส่ แต่ที่นี่ก็คือคนไม่ค่อยใส่กันก็ดี เอ้ย คนใส่กันก็ถือว่าดีมาก I remember the smell อีน้ำหอมที่นี่นะ Abercrombie ติดทะเลแปซิฟิก หนาวคือทะเลน้ำเย็น <laughs> อากาศร้อนมาจากทางไหนมาเจอน้ำเย็นนี่มันก็จะทำให้แคลิฟอร์เนียเนี่ยมีอากาศที่อบอุ่น คือแคลิฟอร์เนียมีอากาศดีอยู่ตลอดเวลาก็เพราะว่าติดทะเลแปซิฟิกที่พัดลมเย็นเข้ามา แล้วก็พัดลมร้อนเข้ามาในหน้าหนาวที่มันดีอ่ะ แคลิฟอร์เนียก็เลยเป็นที่ที่มีอากาศดีที่สุดในอเมริกา ก็อย่างที่เห็นสวยงามมาก ตอนนี้ก็คือเย็นนะ เย็นชิลๆสำหรับคนที่นี่ก็สังเกตเขาก็แต่งตัวกันชิลๆวัยรุ่นเห็นไหม <laughs> อ่านตูน <laughs> มีหอย ทะลึ่ง Probably ก็มีแต่งตัวบ้าๆบอๆก็มีเนาะแต่งตัวเก๋ๆก็มี เอ่อแคลิฟอร์เนียก็เลยเป็นที่ที่มีอากาศดีที่สุด รัฐหนึ่ง รองจากฮาวหนึ่งแบรนด์ที่มาดังนะ Lululemon เนี่ยมาดังมากเมื่อหลายปีแล้วตอนนี้ก็ยังดังอยู่ แต่ที่ดังกว่านั้นก็คือ จะพาเข้าไปดูเทสลา
You want to get a little Tesla?
<laughs> So cute.
Driving around the neighborhood.
ในนี้เคยเข้าไปนั่งดูตั้งแต่ตอนยังไม่สร้าง แต่จะพามาดูเทสลา สวยๆ งาม Oh wow.
Hello, how are you?
Hello, good. How are you?
Good. Are you here to look at some Teslas?
Yeah, I've never experienced. I want to see.
Oh, um, yeah, well, welcome. We've got Teslas here, so that's good.
Really?
Yeah, they're right in this room. We've got a Model Y, Model three, and then another Model Y on the end.
Oh wow.
That's uh, that's you can lease that one for ten dollars a month.
Which one is the latest one?
Uh, the latest one that just came out is the Y. That one came out in early twenty twenty,
Okay.
which is the S U V.
Cool.
And the only ones we don't have in our showroom are the S and the X. Um, those ones are sort of on heavy back order right now. Like if you order one today, you won't see it until April.
Whoa.
I know.
Perfect. It'll be ready for your trip back.
Yeah.
Okay.
I, I saw a couple people in Thailand, they have it,
Uh-huh.
but the price like triple, I guess.
Okay.
It's crazy.
Yeah. It, yeah, I know. Yeah, that. But you can still order them. We just don't have them in our showroom.
Let's go. I, I want to look around.
Yeah, sure.
งามไหม ก็ไม่มีอะไรนะ ข้างในก็ประมาณนี้ ปุ่มเปิ่มอะไรไม่มีเลย อันนี้ก็เป็น design studio เขาจะให้เลือกว่าอยู่อยากได้อะไรชิ้นส่วนไหนเอามาเริ่มต้นแปะประกบนู่นนี่นั่น ท้ายที่สุดก็ออกมาเป็นรถรุ่นที่ต้องการในราคาที่ต้องการ ฉลาดไหมอีลอนนี่คือ genius สุดละ
Yeah.
เดี๋ยว
Wow.
แล้วก็นี่แท่นชาร์จนะจ๊ะ ชาร์จก็คือแค่นี้เก๋ไหม Model ทรี เหมือนกันนะข้างในไม่มีปุ่มเปิ่มอะไรเลย ปีล่าสุด สองพันยี่สิบสอง กำลังจะออกคือคันนู้น ข้างบนน่ะเมื่อกี้ see upstairs กำลังขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะจ๊ะมาดูว่า เก๋ไก๋แค่ไหน ข้างล่างมีสามรุ่นไปละ Oh, it's sales area. Oh, this is another the design studio. Oh yeah, let's go. สวยเนาะเขาทำหรูหรามาก